สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปแก้มือใส่อีจู ผมได้เหยื่อใหม่ ได้เป็นอีปูครับ ได้เป็นอีปู มาจากบ้านเป็นฝากมาที่แรกก็จะฝากมาว่าจะเอามาแกงนะครับพอดีตัวมันตายผมคัดออกมา เอามาไว้ใส่จูปลาไหล ผมจะมาแก้มือ ผมใส่ไปสองครั้งแล้ว ผ่านไปสองครั้ง นี่เป็นครั้งที่สามแก้มือครั้งที่สามว่าจะติดไหม แต่สองครั้งนะผมเป็นเอาเป็นเหยื่อว่ะ ครั้งแรกผมเป็นเหยื่อไก่ครับ ครั้งที่สองนี่ผมเป็นเหยื่อปลา ผมเอาเนื้อปลากระเบนใส่ครั้งที่สองก็ไม่ไม่ติด ครั้งแรกก็ไม่ติด เนื้อไก่ก็ไม่ติด ครั้งนี้เป็นสูตรโบราณโบราณเลยครับนี่ครับ ประมาณนี้ครับ สูตรที่อีพ่ออีแม่เอาพาใส่เอาอีปูใส่บางรัน